กระทิงหรือเมยเป็นสัตว์เท้ากีบอยู่ในวงศ์ตระกูลเดียวกับควายป่าและวัวแดงแต่กระทิงนั้นมีจุดเด่นอยู่ที่รูปร่างใหญ่ล่ำมีขนสีน้ำตาลเข้มจนถึงดำขาทั้งสี่มีสีขาวคล้ายกับสวมถุงเท้าอยู่มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมียตรงหน้าผากที่อยู่ระหว่างเขาจะมีขนสีน้ำตาลพร้อมจุดแต้มสีเทาอมเหลืองเรียกว่านาโพ กระทิงนั้นมีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงโดยฝูงหนึ่งจะมีสมาชิกตั้งแต่ 2 ถึง 60 ตัว ซึ่งในฝูงจะประกอบด้วยตัวเมียและลูก โดยปกติแล้วกระทิงจะอาศัยหากินอยู่ในพื้นที่สูง หรือหากินร่วมกับสัตว์กินพืชชนิดอื่น ตัวผู้มักอาศัยอยู่ตามลำพังแต่จะเข้าไปอยู่รวมฝูงเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ฝูงกระทิงจะเดินหากินสลับไปกับการนอนหลับพักผ่อนตลอดทั้งวัน โดยบางตัวจะนอนหลับท่ายืนหรือนอนราบกับพื้น กระทิงสามารถอาศัยอยู่ได้ในหลากหลายสภาพป่า ทั้งป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา หรือบางครั้งก็อาจเข้าไปหากินอยู่ตามไร่ร้างหรือป่าที่อยู่ในสภาพฟื้นฟูจากการทำลายและมักหากินอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำเนื่องจากอดน้ำไม่เก่ง ในประเทศไทยเดิมทีเราสามารถพบกระทิงได้ตามป่าทุกภาคของประเทศแต่หลังจากถูกคุกคามในพื้นที่หากินหรือแม้กระทั่งการถูกล่าจากมนุษย์ก็ทำให้จำนวนกระทิงนั้นลดลงเรื่อยๆ เชิญนักท่องเที่ยวแวะชมกระทิงที่น่าเกรงขามที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี